สวัสดีค่ะ
Nej, du skal gøre det med hænderne.
สวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ แม่จะพาไปไหนลูกไปซื้ออะไรนะ ไปซื้ออะไรนี่ เราจะไปซื้ออะไร
ขนม
ขนม
ไปซื้อขนมค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ จะพาไปซื้อขนมค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง พวกเราไปซื้อขนม
วันนี้เรามาที่ร้านลิ้นกันนะคะ เป็นร้านขายของที่ไม่แพงนะคะพี่น้อง ของร้านนี้ราคาถูกมาก โอ้โหแม่หาที่จอดรถก่อนนะ โอ้เราต้องไปจอดฝั่งนั้นแน่ไม่ไกลแถวเนี้ย
시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어.
บายัน
Hey, hey, yeah, yeah. I can control.
ปิดฮอน ไปอะ
Det sviger bare på her.
ไปสปิดฮอนอันนี้ออส det er vigtigt. อ่าแม่ทำ
Jeg har fået noget.
Jeg glæder mig.
ไหน อ่าฮะมาเจอแตงโมที่อัญญาอยากกิน ขอเบิ้งขอเบิ้ง
Den her.
ไหนไหนดูสิอ่าเสียงไม่ดีเท่าไหร่ อันนี้แหละลูก โอ้ยอัญญามันมันมันไม่สวยเลยอ่ะ
Den.
ขอเบิ้งขอเบิ้ง
Nej.
อ่ะพยาก็ เคาะ
Den her.
อันไหน พยาเคาะ
Hvad for en?
Ja.
อันนี้นะ อ่ะเอาลงลูก เอาลง
Jeg bærer den.
อย่าเอาลงดีๆ เอาลงดีๆ โอเคอย่าเวียนดีๆ
Der er jordbær.
อ่าฮะยัวไปเหรอ
Og der, den her, der er store i.
โอ้ มันราคาเท่า
Der er store i den her.
ไหร่ ราคาเท่าไหร่นี่ อันนี้มันไม่ติดราคานะลูก
Der er store i den.
อ๋อ
Der er brombær.
จะได้เว้นไม่ลงแล้วนะ
Hvad koster det?
ที่ใหญ่
Også tredive.
อืมโอ้วันนี้เจอกุลวนแล้วงงมากลูก
Uden alkohol.
เอาแครอทแครอทไปถุงนึง
Gulerod.
แล้วก็อีกเอฟแล้ว <laughs> ไปแคดูปังอีกเกนไปแคดูปังอีกเกนอัน
Nej, du skal ikke. Du skal ikke røre.
มันต้องใส่ถุงมือ ลูก
Jo, det var den.
ไม่ใช่อันนี้เหรอที่อัญญาชอบกิน อ่ะ
Jo, det var den.
อันนี้ไหม อันนี้นะ
Skal du også have nogle andre slags?
โอเคเอากี่อันล่ะหนึ่งสองสามสี่ ห้า
Ej, også den der.
หก หก
Også den der.
หกแล้ว
Også den der.
ให้พี่ย่าก่อนนะอันนี้เหรอลูก
Ja.
พอแล้วนะโอเค
Uh. Har de ikke en skovl til det?
ใจจะหาที่
Det er sure slot.
สองอัน สามอันพอแล้วพี่เนาะย่าก่อนนะลูกนะแล้วก็ทอยตรงไหนเนี่ย Ej, der er mange.
Ja.
Kan du spise det hele?
Ja.
Nej.
Mor, mor, der er snegle.
ไหนอ่ะ
Bare med noget andet i.
อันนี้บอกหอย อันนี้หอยนะลูก มีหอย ด้วยอ่ะ
Der er ikke... Der,
หอยอะไรเราไม่เคยกินเลยอ่ะ
der er noget andet i.
อืม ไหนไฟดูสิไหนดูสิไฮลิลลี่ <laughs> ลิลลี่มองดูฝา เอาฝามาด้วยเหรอ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พวกเราออกมาเดินเล่นข้างนอกกันนะคะ หลังจากที่เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะ ค่ะวันนี้เราจะพากันออกไปชมดอกไม้นะคะ พี่น้อง ดอกไม้ ดอกไม้หน้า หน้าฤดูใบไม้ผลิไหนไฟเห็นดอกไม้ไหมเห็นน้องไฟเห็นดอกไม้ไหมลูกวู้
Se her!
อันเนี้ยตรงนั้นก็มีเหรอ
Her er der også en
โอเค พี่น้องจ๋า ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ เรียกว่า vintergæk นะคะ จะบานช่วง นี่แหละค่ะ เดือนมกราคมกุมภามีนานะคะ เป็นดอกไม้ฤดูใบไม้ผลินะคะ สวยมากๆเลยค่ะพี่น้อง งามบอลอย่างงามบอสวยเนาะ
งามมาก
งามมากเนี่ยบอกไอ้เนี่ยอย่าเหยียบนะลูก นี่
Det er nogen til dig.
อาสิตายให้หนูค่ะ
Og det der er til dig.
เอ๊
Og til far og Anja.
เดี๋ยวเอาหนูลองดมดูสิหอมดูสิหอมไหม
Mm.
อืมหอมไหมคะ
Den kan være i min lomme.
โนโอเคเอาไว้ตรงนั้นเหรอเอาไว้ตรงนั้นเหรอลูก โอเค
Hvad er det? Hvad er det?
ดอกไม้
Har hun plukket den?
แม่แม่พลกให้หนาวไหมมานะเดินมาไปอะนั่นเพียนยาหาทางให้แล้วเร็วๆไปเดินตามฝาไปเร็วๆเดินตามฝาไปปะไปเดินตามฝาไปลูก
너무 어려워 항상 이별은 쉽지 않아.
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던
โอ้อัญญาอัญญาเก็บมาให้แม่เหรอ โอ้ย
Ej, mor, en snegl.
ไหนลูก
Der.
โอเค อัญญาบอกว่าแม่ชอบสีเหลือง เก็บดอกไม้ให้แม่ขอบคุณค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องคนเดนมาร์กเขาก็ชอบเก็บดอกไม้ไปใส่แจกันนะคะ ดอกไม้ตามฤดูกาลต่างๆนะคะ พี่น้องก็เก็บไปใส่แจกันนะคะ เพื่อความรื่นเริงสบายใจสบายตา <laughs> มั้งลูกครับเสร็จแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว
Francis.
อะไรนะ อีรันทิส
Francis.
อีรันทิส แล้วก็อันนี้ล่ะฟ้า
Rantis.
Hvad?
อันนี้ล่ะ Hvad er det?
Ja. Vintergækker.
Vintergække.
Mm.
Okay. Er det ikke din mors yndigt?
Jo, det kan godt være. Det kan jeg ikke huske.
Det er ikke min yndling.
Jeg kan godt huske.
Kan du huske det?
Ja.
말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나.
โอ้ตรงนี้ก็เยอะอัญญาแม่มองไม่เห็น อันนี้คือทางนะ ตรงนี้เป็นทางเข้าบ้านเพื่อนบ้านนะคะ คือทางเข้าบ้านเราเนาะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูดอกไม้ ดอกไม้อยู่ในป่าตรงนี้นะคะ พี่น้อง นี่นะคะ เห็นไหมน่ะเนี่ยเนี่ย โอ้โห ตรงนี้ก็เยอะ เยอะมากเลยอ่ะ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
않게 기억나지 않게. I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah.
ไอ้คำลิลลี่ ลิลลี่ออกไปข้างนอกมาเหรอลูก
Nå, var det koldt, Lili?
Er det koldt, ลิลลี่ ลิลลี่ไปข้างนอกมาเหรอ Hi <laughs> อ่ะโอเค
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막
ไหนเนี่ยอีกอันหนึ่งเห็นไหมน่ารักไหม
우리 헤어졌던 수요일 밤이
ดูสิ
않게 기억나지 않게
En lille søde væsen.
I still really fine.
En lille søde væsen.
รักนับจุ๊บจุ๊บ
อะไรนะลูก
รักตาจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs>
พี่น้องจ๋า
อย่า
อย่า
ลืม
อย่าลืม
กดอะไรนะคะ
กดไลค์
เนี่ย
กดติดตามให้หนู
อ่ะสวัสดีด้วยสิ ยกมือแล้วด้วยนะ
ใช่
<laughs> โอเค ว้าว
Hva? Hva? Du se, hvordan den ser ud.
ว้าวว้าว
Mm. Ja, lidt så ikke den bliver kold.
เฮ้ยคิดคิดแควนเนี่ย
Jeg kan lide det der. Jeg kan lide det der.
โห โห
Og det der.
โอ้เนาะงั้นอย่าเอาชิ้นใหญ่เลยนะ
Ja, det skulle jo.
เอ๊ะ
Ja.
Hvilket land til jeg stod bag under? โอเคแล้วของไฟอ่ะ โอเค
Øj.
ไฟกินหมดไหมน่ะ
서툴렀던 그래서 더 생각나나 봐. 자꾸 뒤척이게 돼. 준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐. 수요일 밤이 우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지
ลิลลี่กินพิซซ่าไหมลิลลี่ไม่กินพิซซ่าวันนี้กินอาหาร
Kat.
แมว
Kat.
เอ้าใครมาน่ะ
Ej, så bliver Lille taget.
Hej.
Uh. Lili นอนแล้ว
Mor, ไม่ใช่
Lili. Hej, Lili. โอ้ Hej, Lili. Hej. Mor, jeg kom til at tage fingrene. Er du træt, Lili? Er du det? Ja.
นี่ออกออกไม่งั้นลิลลี่จะกัดอันนี้ กัดลำโพงอ่ะเอาเอาเอาไปเก็บไว้ Um.
Yeah.
Yeah.
Ja,
Okay.
Så min
Ooh. Ooh.
Badum.
Um,
Oh.
Hun er lige ved at stå på hænder, hvis hun havde lige benene stræk.
Yeah.
Der.
ค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเสาร์อาทิตย์นี้มนทำงานนะคะ แต่ก็พยายามอยากจะมีคลิปมาลงทุกวันนะคะ พี่น้องขอบคุณที่คอยติดตามตลอดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ